พี่น้องนักลงทุนเรานัดพบกันเสาร์ที่ 12 มีนาคม 2559 ที่โรงแรมแมนดาริน มา Start Up Up Start ความรู้การลงทุน นักวิเคราะห์ และ 2 ปอผู้ยิ่งใหญ่ สนใจจองบัตรโทร 086 490 2823 คุ้มค่าเวลา คุ้มค่าลงทุน กับชาวชีวิตธุรกิจความสุข และรับของพิเศษด้วยนะจ๊ะ จากสมาชิก Stock review เป็นเวลา 6 เดือน รีบจองบัตรกันในไว ช้าเดี๋ยวตกรถอีก โทร 086 490 2823
ครับ สวัสดีครับ
ทรูรับมาเมื่อเช้าที่คุณเอกภาวินบอกได้เลยพี่
ครับ
68 บาทขายอีกวันไหมหรือรออีก
ก็
<laughs> ค่ะ
รอก่อนได้พี่ เพราะว่าวันศุกร์มันขึ้นมาเยอะไง
ค่ะ
นะฮะ วันนี้มันชะลอตัวงบออกมาแล้วก็ถือว่าก็ดีแหละนะครับ
ค่ะ
ก็ แนวเดิมเลยนะครับ คือถามว่าโอกาสมันจะย่อลงมาก่อนไหม
ค่ะ
ก็ ผมให้ไว้2แนวก็คือ 6.75 6.8 นะครับแนวแรกถ้าเกิดไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
นะฮะจะขึ้นต่อได้เลย
ถ้าไม่หลุด อืม
ขึ้นต่อต่อเนื่องเลยนะครับ ขึ้นไปที่ประมาณ 7.5 นะฮะแต่ถ้าต่ำกว่าก็อาจจะพักฐานลงมาก่อนที่ประมาณแถวมา
50
6.5 6.45 แต่มองไม่น่าเกินจากนี้เพื่อปรับตัวขึ้นได้ต่อในภาพรวม
ค่ะ
นะฮะประเด็นก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมก็คือเรื่อง ที่ ต้องดึงราคามาเพื่อ ขายหุ้นเพิ่มทุนนะฮะ ก็มีประเด็นให้เล่นได้อยู่นะครับผมก็มองราคาน่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อมองเต็มที่ไม่น่าต่ำกว่า 6.45 6.5 เพื่อปรับตัวขึ้นต่อ
ค่ะ
นะฮะ ส่วนตัวหนึ่ง RS ก็มอง 11 บาทนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ 10.3 ถ้าใครซื้อไปแล้วตั้งแต่ต้นๆก็
วันศุกร์ค่ะ
ถ้าจะไปต่อเลยต้องยืน 10 บาทได้นะครับ ถ้าต่ำกว่าก็อาจจะขายแล้วโปรฟิตออกมาก่อน
ค่ะ
นะครับสำหรับตัว RS ส่วนภาพตลาดก็ มันก็นิ่งๆนะครับ แกว่ง ประมาณ 1338 ลงมาเล็กน้อยประมาณ 1336 135 แล้วก็พลิกกลับขึ้นมานะครับ เห็นก็มีเอา บางตัวประคองตลาดไว้ก็เช่นสผ.อะไรทำนองนี้นะครับปตท.บ้างนะฮะก็ตลาดก็ยังให้ดูประมาณ123ถึงประมาณ1335ไม่ต่ำกว่าก็ยังจะสามารถซิกแซกขึ้นได้ต่อไปด้านบนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ภาพตลาดส่วน ผู้แนะนำก็ ก็นอกจาก True RS ก็ยังชอบวิภาวดีโรงพยาบาลนะครับ มันก็ยังไม่ไปไหนนักนะครับ นิ่งๆอยู่ประมาณ 2.26 2.24 นะครับ
ค่ะ
ก็รอซื้อประมาณ 2.24 นั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถ้าต่ำกว่า 2.16 คัทลอสด้านบนก็ รออยู่ที่ประมาณ 2.4
ค่ะ
นะฮะ ส่วนซีรีส์ H16 ก็ ยังเน้นไปทางฝั่งรองอยู่นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ต่ำกว่า 843 846 ก็ยังขึ้นได้ต่อนะครับ วันนี้ก็แกว่งค่อนข้างแคบนะครับ เคลื่อนไหวประมาณ 850 นะฮะก็ยังถ้าใจจะเล่นก็ดูเป็นรองนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าต่ำกว่า 843 846 ก็ cut loss นะครับแล้วก็ถ้าต่ำกว่า
ค่ะ
843 มันจะเปลี่ยนมาเป็น short ทันทีเลย
ค่ะ
เพราะว่าโอกาสต่ำกว่า 840 ก็มีนะครับสำหรับกรณีที่มันต่ำกว่า 843 นะฮะ
ค่ะ
แนวต้านด้านบนก็ยังอยู่ที่ 857 แนวแรกนะครับ ถัดไปก็อยู่ที่ประมาณ 872
ค่ะ
ส่วนทองคำก็ฟื้นตัวขึ้นมาละ นะฮะ อันนี้ก็เริ่มยืน 1,230 เหรียญได้ก็เป็น อยู่เล่นฝั่งรองนะครับ ไปรอปิดประมาณสักช่วง spot rate ประมาณ 1,240 ถึงประมาณ 1,250 เหรียญ
ค่ะ
นะฮะ
เบรกบน
ก็ ครับผม
ค่ะ
ครับ ก็ประมาณแล้วครับพี่
ได้ค่ะค่ะในส่วนของตลาดก็ยืนตอนนี้
ครับ คือถ้ามันยังไม่ต่ำกว่า1ตอง3 1335อะไรทำนองเนี้ย มันก็ยังปรับตัวขึ้นได้ต่อ เพราะว่ามัน คือมัน ออกด้านข้างจริง แต่ว่าสัญญาณที่จะลงเป็นลบมันก็ยังไม่มีไง
ค่ะ
นะครับพี่ก็รอถ้าต่ำกว่า1ตอง3อ่ะ มันจะกลับเป็นลบ แล้วก็เริ่มถดถอยลง ตอนนี้ก็ยังนะครับ ถ้ายังไม่เกิดก็ ยังมองไปในทางโมเมนตัมของการปรับตัวขึ้นนะครับ ด้านบนก็ จะมีที่ประมาณ 1350
ค่ะ
นะครับ ถัดไปก็ 1,370 จุด แต่ดูเบื้องต้นก่อนแล้วกันขึ้นประมาณ 1350 ก่อนแล้วกัน
ค่ะแต่ตอนนี้วอลลุ่มตลาดมันหายไปเยอะนะคะ
แนวต้านแรก
6,000 หุ้น
ครับ ใช่ครับพี่ วอลลุ่มก็ ทั้งวันมีแค่ 25,000 เองอ่ะ
25,000 อ่าตรงนี้มันแสดงให้เห็นอาการยังไงตลาดแบบยืนแบบวอลลุ่มหายมันคืออะไรคะ
วอลลุ่มหายใช่ไหมก็คือวอลลุ่มไม่เข้าพี่
ค่ะ สัญญาณเทคนิคข้อมูลสัญญาณเทคนิค
วอลุ่มหาย
มันน่าจะเป็นอะไร
วอลุ่มหายก็คือ อยู่ในช่วงเลือกทางว่าจะไปต่อหรือจะอ่อนตัวลงมาก่อนประมาณเนี้ยพี่เหมือนแบบคือมันก็ยังไง
ค่ะ
มีไม้มีแรงซื้อเข้ามาขึ้นไล่ขึ้นต่อมันก็ไม่มี หรือว่าแรงขายกดลงมาก็ไม่มีอะไรเงี้ยเหมือนตลาดมันจะที่ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วมันเลือกทางมันจะขึ้นจะต่อหรือว่า ว่าจะเลือกเอาตัวลงมาก่อนแล้วก็ไม่มีปัจจัยประเด็นใหม่เข้ามา กำหนดทิศทางตลาดอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ครับผมแต่ประเด็นข้างหน้าก็คืออาจจะดูประชุมโอเปก
ค่ะ
นะครับก็ น่าจะส่งผลต่อทิศทางราคาน้ำดิบแล้วก็ส่งผ่านมาต่อกลุ่มพลังงานบ้านเราแล้วก็น่าจะเป็นปัจจัย
ค่ะ
กำหนดตลาดอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะแต่มองทางด้านราคาน้ำมันแล้วมันวัดท่อมไหมหรือว่ากรอบมันขนาดไหนที่มองกัน
น้ำมันเนี่ยมันแกว่ง sideway นะฮะที่สักประมาณกรอบล่างประมาณ30เหรียญเห็นว่าลงมามันก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาพอฟื้นตัวขึ้นมาชนสักกรอบบนประมาณ35เหรียญมันก็เริ่มชะลอตัว ก็เป็นภาพแกว่งในกรอบ
ค่ะ
sideway ก่อน นะฮะน่าจะรอทิศทางตัวประชุมโอเปกก่อนนะว่าจะลงจะเอายังไงอะไรทำนองเนี้ย
แต่ ค่ะ อาทิตย์หน้าใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับพี่
อาทิตย์หน้าเหรอคะ
เห็นว่าต้นเดือนนี้นะต้นเดือนมีนาคม
แต่ราคาน้ำมันในบ้านเราประกาศปรับราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินนะฮะ
ครับ ครับ
ขึ้นราคา30ตังค์พรุ่งนี้แล้วนะ
อืมครับผม
น้ำมันไทยแลนด์นะฮะ
ต่อขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ราคาขายปลีกน้ำมันปตท.บางจากนะฮะ
ครับเบนซินขึ้นใช่ไหมแล้วดีเซลอ่ะ
ใช่ ดีเซลคงที่เพราะว่าดีเซลกับเบนซินน่ะทางประเทศไทยเขาจะให้ราคาไม่ให้เกิดส่วนต่างเยอะฮะให้ราคา
อืม
ใกล้เคียงกันละ
อืมครับผม
ค่ะ ตอนนี้เบนซินออกเทน95ก็อยู่ที่ประมาณ29บาท56นะฮะแก๊สโซฮอล์95อยู่ที่2.90
ครับ
9 และส่วน
อืมเนี่ยพี่
ฮะ
วิภามานะวิภา2.23 2.28แล้ว
แกไม่ฟังน้ำมันใช่ไหม <laughs> ดีเซลอยู่ที่ 10 บาท
ผมฟังอยู่พี่ผมฟังอืมผมไม่ค่อยรู้ผมไม่ได้ออกไปไหนไงตอนนี้ผมพักฟื้นอยู่ไง
เออ โอเค
อืมครับ
วิภาโอ้โหแล้วไงต่อ230แล้วไงต่อคะ
ก็รอขาย2.4ไงพี่แนวต้าเนี่ย
เอาเคาะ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 10ตังค์เอาวะ
อืม ครับ โอ้ยไม่10ตังค์พี่ผมแนะนำแต่สัปดาห์ก่อนแล้ว2.20 2.22แล้วพี่
ค่ะเข้าเป้าใช่ไหมคะ
เออ ยังไม่เข้าพี่2.4ไงถึงจะเข้าเป้า
อ๋อเป้า 2.4 จะให้เปล่าล่ะ
อืม 2.4 ฮะ
จะให้ไหม
จะถึงแล้วเหรอถึงหรือเปล่าเหรอ
3% แล้วนะ
เออพี่มอนก็ช่วยหน่อยดิช่วยเคาะหน่อยพี่
ไม่มีตังค์
เออ โอ้โหไม่มีตังอะไรอือหือ นะฮะ
มาเคาะเลยเคาะเลยแล้วคนหาดใหญ่เคาะต่อไป
อ่าครับผม
ตามคุณอ๋องไทยพาณิชย์อันเนี้ย
ครับ เออแล้วไงที่ทียูอะไรเหรอคนเชียร์พี่ทียูอ่ะ
ก็
เห็นอะไร
พี่นิพนธ์ก็เชียร์ตามเทคนิคดูเทคนิค
อ๋อก็สวยเออสวยสวยสวยอืมเห็นละ
นิวไฮของไอ้ไฮเก่า22บาท
อืม จะมองเท่าไหร่เป้าเท่าไหร่
ก็บอกหน้าไฮเดิม22
อ๋อ จุดสูงรอบก่อนใช่ไหม22 บาท
อ่าฮะน่าจะผ่าน
อ๋ออืมก็สวย
คุณอ๋องให้ยังไงตัวนี้ทางเทคนิคของคุณ
เออก็มอง22อะพี่สัก22แหละ
อืม
อืมสวยอยู่สวยอยู่
ได้อีก 2 บาท
อืม ฮะ2 บาทตัวนี้ผม มันบางทีมันก็ขึ้นยากเหมือนกันตัวเนี้ยมัน
ค่ะ
เดาทางมันลำบากมันเคี่ยวเหมือนกันตัวเนี้ย
ใช่ใช่ หุ้นเขามีตัวมีตนมีคนเจ้าของ
เออใช่อ่าฮะอืมก็เลยไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะกลัวไปติดกัน
เออให้อาจารย์แกลุยเดี่ยวแล้วกันพี่
ค่ะค่ะค่ะ
เออครับผม <laughs> แต่ก็สวยนะสวยสวยดูอยู่
เทคนิคเป็นยู
อืมเพิ่งเปิดมาเห็นเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
อืมใช่ครับใช่เป็นแบบหูมันเริ่มเนี่ย เป็น uptrend แล้วไงแท่งราคาใช่ไหมพี่เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นระยะยาว
ค่ะค่ะ อาทิตย์นี้ได้เลยแกบอกถ้าได้ก็
เรียงตัวจากบนลงล่างตอน
ค่ะ ค่ะ
นี้เส้น ระยะกลางมันจะ พยายามฟอร์มตัด ยาวขึ้นมาแล้วไง
ค่ะ อืม
อืมครับผม
ค่ะตัว TU อ่าได้ได้ค่ะคุณอ๋องประเด็นก็มีหลากหลายเรื่องนะตัวนี้
ฮะ
เรื่องการขยายธุรกิจขยายรายได้ของเขานะฮะ
อืม TVF ใช่ไหม ATU ใช่ไหมพี่
ค่ะ
ครับส่วนใหญ่ก็เป็นอะไรอะเข้าไปซื้อกิจการเพื่อแบบ
ค่ะ
เป็นแบบเหมือนแบบให้ผลการทำงานมันโตเร็วด้วยอะไรเงี้ยแบบวิธีลัดเลยก็คือไปซื้อประเทศมาเลยอะไรเงี้ยเออแล้วคอนโซลงบมาเลยแล้วก็ขยายไปตามตลาด
ค่ะ อืม
แต่ละแถบที่ไปซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะค่ะค่ะเนาะ
ครับ
อินเตอร์อินเตอร์
อืม
อย่าลืมนะงานวันเสาร์ที่12มีนา
ครับ12มีนาเดี๋ยวเตรียมตัวเลย
เอาหุ้นสตาร์ทอัพ หนูตัวหนึ่ง
ฮะ
แล้วหุ้นอัพสตาร์ทวันจันทร์อีกตัวหนึ่ง
อืมตรงนี้งาน
หนู
ทั้งวันเลยอะพี่ตอนแรกบอกครึ่งวันเช้า
ของอ๋องครึ่งวันเช้าครึ่งวันบ่ายอ๋องก็กินอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำงาน
อ๋อ
นั่งกิน
อ๋อแสดงว่าครึ่งวันบ่ายนี่อีก section หนึ่ง
ใช่ใช่อีก section หนึ่ง
อืม
แต่ควรจะนั่งนั่งด้วยกันเดี๋ยวพี่จะให้นักทุนที่ได้ตังค์จากอ๋องไปนั่งกับอ๋อง จะได้คุยกันมัน
อ๋อครับผมครับ โอ้ยอย่างนี้จะมีไหมพี่เนี่ย
<laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวให้ลงทะเบียนมา
<laughs> ฮะ
ใครที่จองบัตรแล้วอ่ะจองบัตรแล้วนะ
เออแล้วที่ผม พี่เดี๋ยวผมไปนั่งคนเดียวนี่ผมแย่เลยนะพี่
โดนยำโดนยำอ๋องแกให้หุ้นพี่แกตายเลยนะนี่ทำให้พี่ติดหุ้น
เออถ้าผมไปนั่งคนเดียวนี่ทั้งโต๊ะไม่มีใครนั่งกับผมนี่แย่เลยนะพี่
โหอายุปูนนี้แล้วจะไปหาเพื่อนทำไม
เออ
เก่าขนาดนี้แล้วยังในอ๋องอ่ะ
เออเอาไม่ไม่แสดงว่าไม่มีคนกำไรจากผมเลยไง เออแล้วพี่บอกว่าคนกำไรไปนั่งร่วมวงโต๊ะกับผมไงแล้วไม่มีเลยทำไงพี่
<laughs> ลูกวงโต๊ะ ขำ
เออพี่ไปบอกงี้เดี๋ยวคนอื่นเขามานั่งโต๊ะอื่นแล้วก็มองมาทำโต๊ะผมแล้วแบบ เออไม่มีนี่แย่เลยนะพี่ เออ
โอเค งานเริ่มเช้านะงานพี่ปีนี้เพราะว่า นักวิเคราะห์ที่เข้าร่วมรายการจะต้องเข้ามายัดข้อมูลให้ได้หมดนะ
อ๋อละฮะ
เปิดลงทะเบียน 7 ถึง 8 โมง 8 โมงอุ่นเครื่องกันเลยตึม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 เลย
โอ้โหแต่เช้าแต่เช้าเลยนะพี่7 โมงโอ้โห
แล้วก็มีซาลาเปาให้กินข้างในไม่มีเบรกเลยเสร็จแล้วก็โต๊ะจีนเลย
อ๋อ
เอาให้ทั้งวันเลย
โอ้โหจัดเต็มมาก
<laughs> จะเต็มอยากรู้จะไปเคาะจะไปจี้จะไปแทงอ๋องออกมาให้ได้
อืมอืม
2-3 ตัว
โอ้โหจัดเต็มมากนะฮะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์นิพนธ์จะไปไหมเนี่ย
ไป
เอาไม่พลาดใช่ไหมไม่พลาด
ใช่ไม่พลาดของ
อืม
แกเอามา4 ตัวเด็ดฮะ
อุ้ย เราของแกต้องสี่โต๊ะว่ะพี่แฟนคลับเยอะๆอะ
ไม่
ฮะ
<laughs> ให้เด็กๆได้กินบ้างเหอะแก่ๆข้างนอกมั่ง
ฮะ เออ เออผมนึกว่าแกต้องแบบประมาณสี่ห้าโต๊ะหรือเปล่าพี่ไม่พอโต๊ะหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ครับผมฮะก็แซวเล่นนะก็ทำอยู่เคยทำที่เดียวกันมาก่อน
ได้ ค่ะ
นะฮะสนิทกับอาจารย์แก
อืม ค่ะค่ะ
ครับผมครับ
แต่อาจารย์กับคุณอ๋องนี้เจ้าชู้ประตูดินเหมือนกันไหมเนี่ย
โอ้ย
ลูกศิษย์อาจารย์
ผมไม่ครับผมไม่อือฮึ
เขาบอกนักวิเคราะห์เก่งต้องเจ้าชู้นะเนี่ย
ต้องเจ้าชู้เหรอทำไมพี่
ไม่รู้ก็พูดมาพี่ก็พูดไปนั่นแหละไม่รู้หรอก
อ๋อเหรออ๋อครับผมครับเออ
ภาษาไทยเขาเรียกว่ากระล่อนรู้จักไหม
อ๋อกระร่อนกระร่อนนี่เชื่อครับผม อืมฮะ
ภาษาธรรมดาเขาเจ้าชู้
บางทีก็ต้อง
เขาพอแล้วนะพี่ไปคุยกันพี่แนวแล้ว
ก็ เออพอเหอะพี่เดี๋ยวคนฟังเขาจะเบื่อนะฮะว่าคุยอะไรกัน
ค่ะค่ะ
เรื่องเพราะหุ้นมันก็แต่หุ้นมันก็ไม่ไปไหนนะวันเนี้ย
ค่ะค่ะ
เออมันแกว่งแกว่งแบบ
แต่อองให้ RS เมื่อวันศุกร์ก็ได้ยี True ก็ได้วิภาก็ได้หมดเลยนะ3ตัวนะ
เออครับแต่ยังไม่ถึงเป้าไงพี่เออแต่ถ้าใครแบบเออกำไรก็
ค่ะ ค่ะ ได้ได้
ถ้ามัน7%ก็ขายมาแล้วแต่อ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณอ๋อง
แต่ผมมองเป้าก็7%
จ้า
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชม